กดเฟสถามว่าไหวไหมลองดูไม่แน่ใจ กดเฟสกดเฟสจริงด้วย <coughs> stealth แล้ว stealth แล้ว ไม่รู้จะลากสายใครหรือเปล่านะพี่ขอบ้านใหญ่ก่อนแล้วกันมาเยอะ <coughs> อยู่กับพี่ แตกไปแล้วกันหนึ่งที เออ ตามอยู่ เล่นนี่ก่อน พับไม้หนึ่งแผ่นเลย
น้องอยู่บ้านอะบ้านฟ้ามั้ง
พับสองแผ่น
น้องอยู่หลังบ้านฟ้านะพี่
พี่อยู่แถวบ้านใหญ่
บ้านฟ้าปะวะเขาเรียกบ้านฟ้าปะอีบ้านสังกะสี
ใช่ เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุดนะ หลุดนั้นเฮ้ยไปแล้วจ้าไปหาคนอื่นแล้ว พับไปสองแผ่น ถ้ามอง stream อยู่นะ ไม่อยากปั่นไฟอะมาไล่กูต่อขวักมือให้ผีแล้วเนี่ย โอ้มันไล่ไม่สุดอะคือเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็แตกหมดอะไล่ไม่สุด อ่ะกูปั่นไฟบ้านใหญ่แล้วกันนะ ห้องวีอยู่ไหนบ้านเล็กปะหรือบ้านใหญ่ดูก่อน ห้องวีอยู่บ้านเล็กโอเค <coughs> เนี่ยผีเอาไม่สุด
ผีมาแถวน้องนะ
ใช่ใช่ ไอ้เกถ้าเอาสุดกูแตกแล้ว เอาไม่สุดเฉยเลย
ใช่ผีตัวเดิมปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ stealth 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 กด stealth ให้อยู่กด stealth ให้อยู่ มาเจอกูแล้วล่ะ ไม่เจอไม่เจอเจอคนย่องอ่ะไม่รู้ชื่อตัวอะไรคนย่องอ่ะ พี่ปั่นต่อพี่ปั่นต่อ พี่อยากเก็บตายยากว่ะพี่ขอเดินแป๊บนึง โอเคได้ตายยากละ <coughs> ไม้กำแบบไปแล้วสองแผ่นนะ แต่ก็ถือว่านานมันต้องใช้อ่ะผีตาม
ห้องวีอยู่บ้านฟ้าพี่
บ้านใหญ่พี่ ไม่ผีอยู่กลางแมปเจอลอรี่ลอรี่โดนหนึ่งที
อ่าอ่าอ่า
ลอรี่จะต้องรถกระบะ
ห้องวีอยู่บ้านฟ้านะอันนี้บอกก่อน
โอเค ใช่ใช่ใช่พี่ฉีกให้ลอรี่เล่น ลอรี่จะรู้ไหมว่าไม้กูพับไปแล้วเพื่อนจะบอกไอ้เหี้ยใครพับไม้ไปวะใช่ไหมเพื่อนฮะ
เออเออใครฉีกมาทางหนูอ่ะใครฉีกมาหาหนูอ่ะ
อะไร
หนูปั่นไฟอยู่เด้อ
ปั่นไปสิ ผีตามลอรี่อยู่ ไม่
ใกล้เสร็จนะฮิวก่อนไหมพี่
กัง
ใกล้เสร็จแล้วพี่ฮิวก่อนไหม
เพื่อนนี่คือโอ้พี่ โอ้โหสัตว์ออกเถอะกูว่า เพื่อนลากผีใส่ผีมานะ เอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้ว โอ้โหเฮียมันลอรี่ลากใส่ลากผีใส่ว่ะเอาไงที่ว่าไงวะแต่พี่กี้พี่ไม่ลากใส่ใครตอนนี้พี่ยังไม่ลากใส่ใครเลยนะเว้ยเออ
เอาอีดอก
อยู่ไม่ทันว่ะ มาแล้วว่ะ
น้องน่าจะโดนนะ
น้องจริงเปล่าดูก่อนกระทืบเครื่อง อยู่กับพี่ปั่นต่อได้ปั่นต่อได้ได้จริงได้จริงอยู่กับพี่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันโดนมันกลับไปเครื่องเดิมกูปั่นเองแล้วกันงั้นน่ะกูปั่นเองมา
กลับมาเครื่องเดิมเหรอ
ไม่เดี๋ยวพี่ปั่นคนเดียว ผีมันไล่ใครสักคนโอ้นี่ไง ไปก่อนแล้วกันนะตัวใครตัวมัน
มาแล้วเหรอ
มา ผีตามคนวงกลมสีแดงเห็นปะ ฮิวให้หน่อยครับขอบคุณ ผีอยู่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่อ่ะแต่มันตามคนอื่นอยู่ เนี่ยถ้าดูจอ stream ที่อยู่เห็นผีไหมแต่ผีกำลังเดินมานะแต่ กำลังเดินมาเลยล่ะเพื่อนลากอีกแล้วไอ้เฮียลอรี่เสร็จไหมเนี่ยเสร็จสวย ผีไปไหนดูก่อนกู
ผีนั่นไง
stealth ว่ะกูฉีกก่อนเลย stealth อ่ะ ผีตามเรานะไม่เราว่าลอรี่อ่ะสักคนมี
มาหาน้องนะ ตามน้องอ่ะตาม้น้อง
ดานซ้ายมีไม้อยู่ด้านซ้ายมีไม้อยู่แผ่นหนึ่งแต่ว่าด้านขวาพี่พับ2แผ่นแล้วนะระวัง พี่ปั่นบ้านเล็กต่อ
ตามคนไอเนี่ยตามคนที่บ้านใหญ่
ตามลอรี่ใช่ปะโอเค
อ่า
เห็นผีอยู่ชั้น2เรียบร้อย ผีอยู่ชั้น2ใช่แต่เพื่อนตกมาแตกข้างล่าง เดี๋ยวพี่ลากให้ โอเค ดุมาแบบอย่าเพิ่งช่วยนะ ผีเอาพี่เปล่า ไม่เอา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 พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาหรือเอาวะหรือเอาวะ เอาไม่เอาวะสรุปเอาไม่เอาเนี่ย
ไม่เอา
โอ้ยเอาไม่เอาเนี่ยกูงงกูดูแล้วกูก็งงเหมือนกันเอา รอบนี้เอาสุดไหมไม่สุดไม่สุดกลับไม่สุด โอ้โหต้องเทรดใช่ไหมคือกูตาดำเพื่อนประเด็นอะ
เหมือนผีจะเห็นหนูนะ
ยกเลยละกันบอโรไทม์ไปเพื่อน เอาใครกูไหมตี เอากูปะล่ะ เอากูแล้วล่ะ ไปปั่นบ้านเล็กก่อนได้ปะพี่จูตรงนี้ก่อน
บ้านเล็กไม่มีให้ปั่นแล้วพี่
มีอยู่เครื่องนึง มีอย่าเถียงคือกูปั่นบ้านเล็กอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่บ้านเล็กมันข้างๆบ้านเล็กด้านขวาบ้านเล็กหน่อยอะ ปั่นเครื่องนู้นก่อนว่าพี่จูบ้านใหญ่อยู่ เอ้ยโห ขอโทษเหรอเพื่อน
มันไปบ้านขวาพี่
เพื่อนใจพี่ฮิวให้แต่ฮิวไม่เสร็จวะพี่ว่าไงวะ พี่ปั่นบ้านใหญ่ต่อครับ ผีอยู่กับหมวยนะอยู่กับหมวยหมวยแตก
เดี๋ยวคิวเครื่องแป๊บนึง
วิแทงหลังสวย แล้วหมดเล่นกันพี่ปั่นบ้านใหญ่แล้วก็ อย่ามาเลย
ไปบ้านใหญ่เลยพี่
ไม่มีไม้แล้วแล้วพี่พับพี่เป็นคนพับเองไม้อะ ผีอยู่กับหมวยอยู่เนี่ยยังอยู่กับหมวยอยู่ดี หมวยลากใส่พี่ว่ะ แล้วไม้ไม่มีด้วยกูแตกเลยละกัน เฮ้ยอยู่กับเอาไงเอาไงผีเอาไงผีเอาไงกูอีกแล้วมาดิมีไม้แผ่นหนึ่งอ่ะ
ก็ตอบแทนพี่
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ อยู่จริงเปล่าวะไม่แน่ใจ ไม่อยู่ไม่อยู่กลับแล้ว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  กลับแล้วเดี๋ยวพี่ปั่นบ้านใหญ่ต่อ มากระทืบเครื่องแล้วก็ไป
เสร็จมานี่เสร็จมานี่
พี่สามารถคุมเครื่องนี้ได้ปั่นปั่นหยุดหยุด ตาม ไปคนเจ็บอะ
เราไปปั่นเครื่องเดิมนะ
ก็ลองดู โอเคกูอีกแล้วล่ะตอนเนี้ยกูอีกแล้วเหรอกูแล้วเหรอกูพับไม้นะเพื่อน กูพับไม้นะสวย เหลือเครื่องกลางแมป2เครื่องกับเครื่องบ้านใหญ่ซึ่งบ้านใหญ่พี่ปั่นเรื่อยๆอยู่
เอาอีดอกเสียงมานี่
ผีไปเครื่องกลางแมป กระทืบเครื่อง ผีเจอใครไม่รู้
เราออกจากบ้านใหญ่ได้ไหมเดี๋ยวหนูไปปั่นเครื่องนั้นให้
ไม่ได้ครับออกไปพี่แตกมันไม่มีไม้แล้วครับ เครื่องพี่แรงอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยๆแตะปั่นเอาก็ได้ พี่วนได้อยู่เรื่อยๆแถวเนี้ย คือเอาพี่ไม่สุดถ้าเอาสุดพี่ฉีกได้เว้ยถ้าเอาสุดพี่ฉีกได้มันเอาไม่สุดอ่ะเนี่ยดู stream อยู่ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมันเอาสุดว่ะ โอเคกูฉีกให้
ไล่ งั้นไปปั่นบ้านนะ เพราะบ้านเสร็จน่าจะไวกว่า80แล้วพี่
พี่แตก พอพี่เนี่ยมันออกไม่ได้เว้ย เห็นไหมมันมีไม้แผ่นหนึ่งแต่มันฉีกไม่ได้จริงๆอ่ะ
หนูเสร็จ
มันออกไม่ได้เว้ยเมื่อกี้ถ้าพี่ไม่ฉีกออกพี่ไม่โดนแขวนจริงๆนะเนี่ยมันออกไม่ได้ว่ะ เฮ้ยถ้าแคมมากๆออกสามก็ได้แทงหลังไม่ได้ใส่มา <coughs> โอ้จะช่วยสามคนเลยเหรอ เออมีคนไปเปิดประตูคนหนึ่งละลอรี่ไปเปิดประตูอยู่ หมวยจะช่วยอ่ะ มัน stealth อยู่ไหนไม่รู้อ่ะอ้าวช่วยเลยเหรอเฮ้ยขอบคุณครับ
ใกล้ ฉีกไปทางนู้นเลยพี่ฉีกไปทางนู้นเลย
มีไม้อยู่ ซ้ำอ่ะ
น้องจะเปิดประตูฝั่งนี้ไง โอ้โหซ้ำ
มีลูกเอง มีลูกเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีลูกเอง
วิ่งไปหาใครอะพี่
ไม่รู้ดูไม่ออก stealth อ่ะคือมัน stealth เว้ยมองอะไรไม่เห็นเลยโอเคไปหาประตูใกล้สุด
น้องขอออกนะน้องโดนไล่ เฮ้ย
กูลุกเองเลยละกัน
วิ่งมานี่เลยพี่ วิ่งมานี่เลยพี่ ตู้ขวามือขวามือพี่ ไปไหนอะ
ไม่ทันไม่ทันวะ
อยู่หลังบ้านหลังบ้านใหญ่พี่
ไม่ทัน ไปไม่ทัน <coughs> อยู่ไหนแล้ววะ อุ้ยเฮีย พี่รอละไปไม่ไหวก็ออกไม่ไหวก็ออก ไม่ไหวก็ออก
ไม่มีโนวันพี่
ใช่แต่พี่ไปไม่ได้อะตายยากไม่คูลดาว ไม่ได้แทงหลังมา
พอนะพี่สเตลตรงนั้นอะ
ไปไง ไปกันไปไงดีครับ มันเผาน้ำมีหลุมตรงนี้วะเอาวะ
มีหลุมเหรอ
ไม่รู้ดิ
เจอแล้ว มันจะล่อให้พี่แห้งไงวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยโดด <coughs> ไม่ได้อ่ะคือทางหลังไม่ได้ใส่มา
โอ้ยพี่เสียงท่อ
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงตายไอ้สัตว์ วิ่งหน่อยก็ถึงแล้วไม่รู้
วิ่งมาเยอะ แล้วพี่
ไม่เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่ฉีกจากบ้านใหญ่มาพี่ไม่มีทางล้มอ่ะคือ อย่างที่บอกอ่ะคือเราต้องพยายามปั่นเครื่องกลางแมปอ่ะคือปั่นปั่นหยุดหยุดก็ได้ไม่เป็นไรพี่ฉีกพี่แตกตามนั้นเลยไม่ไหว
อืมโอเคได้พี่
ต้องปั่นปั่นหยุดหยุดเว้ยแล้วคือคนปั่นต้องฉีกให้คนจู ไม่น่าเลยกูไม่ฉีกก็ไม่แตกแล้ว แล้วบีคุงจะมาเมื่อไหร่เนี่ย โมโหนะโทรเลยละกันไม่ไหวละ
อีบิว โทรเลยโทรเลยโทรเลย
โทรเลยละกัน
โทรเลย
สักพักมึงใครเนี่ย <laughs> ผีสามเปอร์กว่าผีมีบิปเปอร์